ฟีฟ่าโซ
อะไรวะ
ทำอะไรวะ
กูวาดรูปขึ้นมากับตาเลยเลยเว้ย
เฮ้ย
ไม่ต้องเลย
อีกคนหนึ่งไปไหนอีกคนหนึ่ง
ไม่ต้องเลย
ดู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 
ไม่ต้องเลยโอปอ
อี
อะไร
คนหนึ่งไปไหนวะเนี่ยขาดใครวะเนี่ย ไปเปอร์ไปไหนวะ
เออไม่ได้เปิดกล้อง
เอายังไม่เปิดกล้องอ่ะยังไม่เปิดกล้องปิดไปทำไม
อ้าวไม่ได้เปิดเหรออ้าวผมว่าผมเปิดแล้ว
โอ้
ครบถ้วนนะครับ
เออเหลี่ยม
ตอนนี้เราเป็น
เอ๊ะ
record ไว้นะฮะคราวนี้เราก็ไป share screen เรา
ไม่นะ
มาดูเฉลยนะครับชุดแรกของเด็กๆม.3 นะครับเปลี่ยนประโยคต่อไปนี้เป็น passive voice นะครับ
เออ ผิดแล้ว
เพราะ อยากให้แชร์แล้วก็ส่งมาได้จริงๆของฟีฟ่านะฮะไปดูของฟีฟ่า
ผิดแล้ว
ฟีฟ่าที่แต่งได้2แบบ นะครับข้อที่1ครับ
The money was given by a beautiful lady to her husband.
แบบที่1 Was given to her husband ใช่ไหมฮะ
อ้าว
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
ตะกี้ผมบอกว่า was given by a beautiful lady
เอา the money
ได้เหมือนกันนะ
แล้วก็ to her husband ที่หลัง
แต่งว่าไง เพราะว่าไว้ตรงนี้แหละเพราะกว่า
ตอน แรกผมก็เอาอันนี้แหละ
money to
to her husband by a beautiful lady.
ตรงนี้เพราะกว่านะ husband เอาไว้ข้างหลังก็ได้ by a beautiful อย่างนี้ใช่ไหมครับถูกไหมฮะอีกแบบที่สองแล้วครับ
Lady
แบบที่สองแล้ว
อันที่สอง ก็สลับประโยคกันน่ะ
ใช่ใช่แบบที่สองว่า
The money was given
ไม่สิ
by a beautiful lady to her husband.
ไม่แบบที่สองก็คือ her husband
อ๋อ his husband was given the money by
กับกรรมตรง money to ก่อน
her money
to เพราะ to มันติดมาto
อ๋อ money to
มันติดมาส่วน by
by a beautiful lady.
โอเคครับนี่ใช้ได้นะครับby lady แล้วกันนะครับขี้เกียจเขียนแล้ว อ้าวของเขาถูกแล้วนะครับของโอปอ
But come get her
ครับ ครับ
dancing
โอปอแต่งได้กี่อย่างเนี่ย
อ่ะ
อย่างเดียว
ผมได้อย่างครับ
อย่างเดียวนะครับโอเคครับเชิญครับโอปอครับ
Some expensive computer
เมาส์ตก
ครับ
are being bought by
อะไรนะครับ
being ครับ
มาจากไหนครับพี่วิ่งครับผม
มาจากไหนก็ไม่รู้ครับ
<laughs>
<laughs>
นะ
เออมาจากไหนวะ
เดี๋ยวเฉลยไปก่อนนะครับ
เดี๋ยว
are being กิริยาครับ
อะบอส
อ่า bought แล้วก็ by my handsome brother
From ก่อนไหม from ยังไม่มี
ครับ
from Central
from Central Plaza
Plaza by
my handsome brother ครับ
my handsome brother นะครับเดี๋ยวค่อยมาบอกว่าเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่าถูกผิดอย่างไร ของคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับA smart device
Smart devices
For a disabled child
for a disabled child นะครับสำหรับ
is
is
invented
invent
อ๋อโอเค
โอปอ
by
get เลยโอปอเขาเรียน 3 คนแล้วนะลูก
เออ get เลย ผมเพิ่ง get
โอปอรู้เรื่องเลยค่ะนี่โอ้ไม่เอามัน3
ผม
tense นี่หว่านะ
เออ
By an intelligent scientist.
An intelligent scientist นะ
Easy peasy.
เต็มนะครับอันนี้ใช้ได้นะครับอันนี้ได้10เต็มนะครับอย่างนี้ฮะ
อืม
อย่างนี้นะครับอันนี้ก็ได้10เต็มนะฮะอย่างนี้นะฮะ
เออ
ของโอปอเป็นยังไง
โอ้เพิ่ง get เพิ่ง get
ของโอปอแก้ยังไงแก้ยังไง
เอา being ออกครับ
โอเคนะครับเอาไปยิงออกนะครับ
โอ้ปอแซบหลายนะปอ
ได้ 5นะครับ
เออ
ไอ้เหี้ยกูหิวว่ะ
ยังไม่ได้กิน
แอบแซบโอปอแอบแซบ
โอ้โห
ไม่แบ่งเพื่อนฝูงเลยนะไม่แบ่งเพื่อนฝูงเลยนะ
อืม
เดี๋ยวตุ๋ยเลย
สั่งใครสั่งให้ใครสั่งให้
แม่ครับ
แม่นี่ดีจริงๆพ่อแม่นี่กราบพ่อแม่ทุกวันนะดีจริงๆขนาดเถียงพ่อแม่ทุกวันนะพ่อแม่ยังรักมันไม่มีใครในโลกหรอก
หลายแซบหลาย
เถียงทุกวันยังรักเลยแปลกดีไหม ของคุณเปอร์ครับยากที่สุดแล้วไปไหนล่ะไปไหนล่ะ
หลาย
แป๊บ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 หาหน้าก่อนหาหน้าก่อนนี่ครับคนนี้นะครับท่านผู้ชมคนนี้นะครับ
Interesting product.
เชิญครับ
The ไอ interesting products
In many ไม่เอาเหรอ
เอามีนี่ด้วยครับใช่ครับ
ข้างหน้าไง
Many interesting product
ครับ
is producing by one of my friend เอ้ย being ด้วยสิ
<laughs> ก็ไม่รู้ว่าคุณว่าไงก็ว่าตาม
เออ
เอ้ยโอเคละ
นะ เพื่อนเงียบเลยพวกเงียบเลย
being produced produced
พวกเงียบเลยพวก
produced ครับ
อะไรนะครับ
produced
produce
produced
นะฮะ โอเคครับโอเค ครับ
by one of my friend
by one of my
for Prime Minister
for Prime Minister ประยุทธ์ประยุทธ์
ประยุทธ์จันทร์โอชา
ประยุทธ์ ประยุทธ์จันทร์ ต้องใส่โออย่างนี้นะบางคนอ่านผิดนะจะโนอย่างนี้ไม่ได้ อันนี้ถูกหรือผิดครับนี่ตรวจนาย ธีรพัฒน์
ผมว่าถูกครับ
โอเค
มั่วมั่วเอา
เอ้ยน่าจะถูกหรือเปล่านะ
มั่ว
โอปอตรวจซิโอปอตรวจซิเขาถูกไหม
เอานี่ขนาดเดาอ่ะ
นี่ของโอปอนะนี่นี่ของโอปอนะนี่ ชุดนี้โอปอของเขาเนี่ยที่เป็น being ได้นะเพราะเขาสร้างมาจาก
อืม
present con สร้างมาจาก present con
Somebody come.
พงศกรครับคราวนี้ พงศกรครับ
Exchange student
exchange students
อ่า instructing เอ้ยมันต้อง
instructing
ไม่ใช่ดิมันต้องเป็นช่องสามหรือเปล่าวะ
อะไรวะอะไรวะ
อะไรวะเนี่ย by the Ministry of Education
By the Ministry of Education
ไม่นะเน็ตไม่นะ
เอ้ย เดี๋ยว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 
เน็ตก็ให้กำลังใจแกอยู่เน็ต
อะไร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 เน็ตอะไรอะไรเน็ต
being instruction from America from American กับ
อเมริกา
ไม่นะเน็ต
เหรอ
นะนะ
โอเคว่าไง
ฮะ
มีอะไรไหมนี่พอแค่นี้ใช่ไหมถูกแล้วใช่ไหมเน็ต
ไม่ ตรงมัน from อเมริกาไปเติมหลังไอเนี่ย being instruction
แล้วแต่ อ๋อมาเติมตรงไหน มาเติมตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวนะฮะแป๊บนึงฮะ
ได้ได้ได้
student
ไม่นะ
ถูกไหมฮะ ถูกไหมครับ
เป็นอะไรวะเนี่ย อ่า เดี๋ยวฮะ มันต้องมี R หลัง student ด้วย
เอาแล้วมันเป็นตรงไหนครับบอกมาเลยครับ
อะไรวะ
ฮะ
R หลัง student นะ
R หลัง student R ครับโอเคถูกต้องยัง ถูกต้องยัง
Instructing
เปอร์ส่งอะไรมาเนี่ย Player Unknown Battleground
instructing หลัง instructing เติม
พอใจยัง
อะไรนะ from อเมริกา
หลัง instructing
ใช่ป่าว
for from อเมริกาใช่ไหม ไม่มี by ใช่ไหม
ก็ by หลังอเมริกา
อ๋อ by โอเค from อเมริกา โอเคยัง
อืมเอามังอะ
มั้งโอเคอย่างนี้นะดูของอาร์มก่อนแล้วกันเผื่ออาร์มผิดเนาะ
อะไรวะเนี่ย
ดูของอาร์มว่ามาครับ
Some money from Dr. Dale.
Student are instructing
Is เหรอ Is หรือ was วะ
From Dr. Dale
เอ่อ was เหรอหรือ is แหละ is แหละ borrow
เอาอะไรกันแน่
เฮ้ยอาร์ม
borrow
เอาอะไรกันแน่
เออ
เรื่องดีๆดิ
อาร์มเอาอะไรกันแน่
tense อะไรอ่ะ
โอ้
เขาถามว่า tense อะไรก็ถามว่า
was ก็ได้ครู
tense อะไรก็บอก
มัน tense ไหนอ่ะดูกิริยาดิ
เออ ใช
ดูกิริยา
่ใช่เห็นไหม
was
อ้าวงงและอาร์มหนักเลยกันนี้
เฮ้ยอาจารย์เมื่อกี้อาร์มตอบแล้ว
ตอนนี้เราเรียน3 tense นะตอนนี้เราเรียน3 tense present sim วันแรก past sim วันที่2วันนี้ present con วันที่3อาทิตย์หน้า perfect con วันที่ perfect วันที่4 tense มีไม่กี่ tense เรียนไม่กี่วันก็จบแต่เราเรียน passive voice คู่กันเพราะฉะนั้นต้องแต่งได้2อันแปลได้2แบบนะครับอาร์มว่ามา
Was เหรอ
was
borrow
เอา Borrow
By
by
an old bus เอ้ย old bus driver
an old bus driver
to fix his old bus.
Old bus โอเคนะครับ พอได้นะครับ อันนี้เราอัดสำนวนไว้มีคนเข้ามาอีก admit เลย admit เลย มีคนเข้ามาอีกท่านใดเนาะเข้ามาเนาะ มีใครเข้ามาล่าสุดท่านใดเข้ามาล่าสุดลืมอ่านเมื่อกี้
มาวะ
ขึ้นชื่ออะ
Connecting ไง
Connect อยู่นะ
connect ลูกเดียว
เหลี่ยมซิกไง
โอ้
connect ลูกเดียวไม่รู้ใครเป็นใครเข้ามา
ไอ้มันเลี่ยม
แต่ว่าต้องมีสักคนแอบเข้ามาเมื่อกี้
แบบซิก
ไม่ไม่ไม่คนเนี้ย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 ใครวะ
เหลี่ยมซิก
ใครครับ
ผมเองครับ ผมเองครับ
เฮ้ย
อ๋อฟูนะครับฟูนะครับ ฟูทำไมไม่บอก ฟูเข้ามาด้วยล่ะฟูเข้าไปไหน
เอาฟูไปไหนอ่ะ
ฟูเขาตามเขาบอกว่าตามภูไปเขาบอกนะ
ผมจะรู้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไหนรูปไม่เห็นหน้าตาเลย
ไม่ผมเข้ามาเฉยๆครับแต่ผมมาดูเฉยๆว่าเรียนอะไร
เอ้าทำไมพูดอย่างนั้นอ่ะเข้ามาดูเฉยๆเลย
ผมไม่ได้อยู่บ้านครับ
ฮะไม่เป็นไรไม่ได้อยู่บ้านก็
ผมไม่ได้
ไอ้ภูโดนลักพาตัว
เอออยู่ไหนก็เรียนได้ไง น่าจะเรียนออนไลน์ได้ยังไง ออนไลน์ต้องเรียนที่ไหนก็ได้ เข้าใจได้เหมือนกัน Go on keep on keep on อยู่นี่ต่อไป ฝั่งนี้ของไปดูของพงศกรก่อนนะครับ พงศกรดูนะลูก exchange students เป็นกรรม from อเมริกาก็ได้นะฮะ exchange students from อเมริกา ถ้าแต่งนะฮะ ดูของตัวเองไว้นะครับ นี่เราจะ exchange students exchange student เอากรรมมาเป็นประธานนะครับ นักเรียนแลกเปลี่ยนจากอเมริกา น่าจะเพราะกว่าเนาะพอไว้ข้างหน้า จากอเมริกา อย่าลืมว่าโครงสร้างของ passive voice นะพงศกรจะต้องเป็น verb to be บอกช่องที่ 3 แต่ของเราไม่มีช่องที่ 3 นะฮะ นะฮะไม่มีช่องที่ 3 เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเรียนอยู่มันเป็นสร้างมาจาก continuous ก็ต้องมีอะไรเข้ามาคั่นกลางครับ ต้องมีอะไรเข้ามาคั่นกลางตรงนี้ฮะ
Being
Being
being ก่อนนะครับ หลัง being เป็นกริยาช่องที่
สาม
3 นะครับ จึงจะได้ นี่จึงจะรูปที่ถูกต้องนะครับ by the Ministry of Education จึงจะถูกต้องนะครับ ชุดนี้ได้นิดๆหน่อยๆนะฮะ ส่วนของคุณอาร์มงึ้งงะงะอยู่หลายรอบนะครับ an old bus driver เอ้าไม่มี was เหรอฮะ
โอ้คุณลบออกอ่ะ
โอ้
นี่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  was borrowed by an old bus driver to fix his โอเค อันนี้ได้อยู่นะครับ แต่ดูไม่ค่อยจะแม่นเท่าไหร่นะครับเงื้อเงื้องะอยู่นะฮะ คนจะแม่นดูเป็นคุณธีรพัฒน์นะครับรู้สึกจะแม่นของคนอื่นเขา นะครับ เพราะฉะนั้น3 tense นะครับ ต้องไปจำให้ดีทีเดียวนะ อันนี้เป็นการใช้งานนะครับ คุณพงศกรอ่านเพิ่มเติมนะลูก จากที่อธิบายมา แต่ก็แบบเดียวกันนะครับ
โอ้โห ตอนแรกถูกอยู่แล้วไม่น่าแก้เลย
นั่นสิฮะนะถูกอยู่แล้วครับ ดูตรงนี้ครับ กริยาที่ไม่นิยมนำมาเป็น continuous นะครับ กริยาชุดนี้ ปกติมักจะไม่เป็น continuous เช่น love เช่น here แต่ก็หลายคนก็เอาไปใช้ได้เหมือนกันครับ here เป็นต้น ฝากจดจำไว้เวลามีน้อยนะครับ เพราะมีคนบังคับกดดันเรานะครับ Present continuous
เฮ้ย เฮ้ย
ว้าอย่าให้รู้นะ
passive voice
ไม่รู้นะ
passive voice นะครับ ต่อไปนี้ฮะ เป็นอีก tense หนึ่งเอาลงไปข้างล่างนะครับ เฉลยจะได้หายไปหน่อย
This is moment.
เอาข้อที่หนึ่งคุณธีรพัฒน์ข้อที่สองคุณโอปอ ข้อที่สามคุณพงศกร ข้อที่สี่เป็นคุณภูนะฮะต่อข้อที่ห้า115เนี่ยเป็นคน
ครับ ภูไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ครูไม่ใช่ออกแล้วเหรอครู
ฮะ
ภูออกแล้ว
เข้ามาเยี่ยมแค่นี้เหรอ
ไปแล้วเขาไปแล้ว
อ้าวไปแล้ว
โอ้ไอ้นี่ชั่วนะไอ้นี่ช่วยนะไอ้นี่ชั่วนะเข้าแล้วออก
มาเยี่ยมแค่นี้หนีแล้ว อันนี้เป็นของคุณชนพัฒน์แล้วกันนะครับชนพัฒน์
โอ้เบเกอร์เบเกอร์
ส่วนคนที่เหลือนะครับ
เฮ้ย
ทำทั้งหมดนี้ฮะ
อะ
เกม
เอาข้อหนึ่งครับ
ยี่สิ
ข้อหนึ่งใครนะฮะ
ผมครับ
ข้อหนึ่งคุณธีรพัฒน์นะครับธีรพัฒน์
เอ อ
คุณคอปเตอร์นะครับ ข้อที่12 13ครับโอปอนะครับนี่ฮะอันนี้คุณเน็ตนะครับ ถูกไหมฮะอันนี้คุณไปเปอร์นะครับ ส่วนอีกสองคนทำทั้งส่วนสองข้อนี้ของอาร์มแล้วกันนะครับอาร์มส่วนของนิดเป็นฟีฟ่านะครับเชิญสาม tense นะครับสาม tense นะครับ active passive voice เป็น6 tense นะครับ6รูปนะครับสาม tense 6รูปโอเคนะฮะใครทำเองหรือถูกกระทำ
ข้อเอครับ
อะไรวะ
ของใครของธีรพัฒน์เหรอฮะให้
นภัสครับไพเปอร์ครับ
ชนพัฒน์นะครับชนพัฒน์ชนพัฒน์ของฟีฟ่าเนี่ยเขาเริ่มบ่าย
ครู
สองครึ่งไม่ใช่เหรอฮะเล่นเกม
อะไร
บ่ายสองครับ
บ่ายสองครับ
เอาทำไมไปเปอร์รู้จักเขาล่ะ
ก็แข่งด้วยกัน
มันก็แข่งกับผมเนี่ยครู
ฮะ
คอปเตอร์ก็แข่ง
คอปเตอร์ก็แข่ง
เป็นทีมเดียวกันเหรอฮะ
ฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ฮะพูดว่าอะไรนะพูดเรื่องอะไร
ไอ้เตอร์
เล่น
ทำไมไม่รู้เรื่อง
เล่นนะ
ข้อ 115นี่คำว่า at อ่ะมันมีคำว่า at มาคือมันพิมพ์ตกหรือเปล่าแบบ at at this time at this moment หรือเปล่า
ไม่ ครับไม่ครับไม่ครับมันใช้กับกริยาเฉยๆ
เออคือ
love at แปลว่าหัวเราะเยาะ
มัวมัวมัว มัวมัวมัว
ไอ้ควายกูถามไอ้โง่
love at แปลว่าหัวเราะเยาะเฉยๆไม่ตก
มัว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 ฟรี ฮ่าฮ่า ฮ่า
อ่ะคุณธีรพัฒน์ข้อ112ครับอาร์มเสร็จหรือยัง
ครับ
ครูให้ผมทำยังไงผมยังงงเลยเนี่ย
เอา <laughs> อาร์มจะงงอะไรเราก็เรียนมาแค่นี้ของเก่าเราทั้งนั้นเลยเรื่องเหตุที่มันห่างหายไปนานก็เอามาทวนอีกทีหนึ่งเอาข้อสอบของโทอีกมาให้ทำ
ครูให้ผมทำอะไรผมยังงงอยู่เลย
เป็นหนังสือโทอีกเท่านั้นแหละก็จะเข้มขึ้นมาหน่อย เสร็จตัวนี้ก็จะส่งหนังสือโทอีกคืนไปให้ มันยังไม่ได้ปริ้นเล่มนี้นะฮะ480 หน้า ต่อไปก็เรียนฟังด้วย เป็น listening ด้วย113ครับโอปอ
อ่ะ
เสร็จหรือยังครับ
กำลังคิดอยู่ครับ
คิดดีๆนะครับอาร์มจะได้ลอกครับเพราะอาร์มเป็นคน
ครับ ครับ
ใช่ใช่ใช่
ตรวจนะอาร์มเป็นคนตรวจนะครับวันนี้
ผม
ครับ
ข้อ14 15ข้อฟีฟ่าเป็นคนตรวจนะครับ
อาจารย์
เสร็จแล้วนะครับ ให้ฟีฟ่าตรวจนะครับคุณเน็ตข้อ114ครับ เน็ตตอบข้อใดครับ ข้อสอบแบบนี้เราเรียกว่า sentence completion คือเติมเต็มนะครับมีในข้อสอบ TOEFL มีในข้อสอบ TOEIC มีในข้อสอบเข้าจุฬา CUTEP มีในข้อสอบเข้า TU-GET ของธรรมศาสตร์และมีในข้อสอบทุกแห่งนะครับแบบนี้ ออกข้อสอบที่เราเรียนนี่แหละครับเทนทั้งหลายนี่แหละครับ ใครครับคุณไปเปอร์แล้วกันไปเปอร์ครับข้อ15ครับ
ตอบข้อเออะ
ข้อ15ตอบข้อ A คุณฟีฟ่าเฉลยว่ายังไงครับ
สี่
ข้อ4นะครับไม่ตรงกันนี่ฮะอันนี้
เฮ้ย
มาตรงกันไปวิเคราะห์นะครับข้อนี้ประธานคือเบก้าแปลว่าอะไรครับ แปลว่าอะไรครับ
อ่ะคนไร้บ้านเหรออาจารย์
อะไรวะ
ขอทานกี่คนครับ
ขอทาน
กี่คนครับ
เดียว
หนึ่งคน
คนคน
เดี๋ยว
นะครับเราตัดข้อนี้นะครับเราตัดข้อนี้ออกไปเด็กก็โอเคนะครับตัดข้อนี้ออกไป
เดียว
เหลือ3ข้อแต่เราตัวนี้เราก็เรียนแล้วเหมือนกันตัวนี้เป็น active หรือ passive voice ครับข้อ D dog
เอ้ย
ไอ้ฟรีโอ้
ไอ้เหี้ย
โดนแล้วฟร
<laughs> เอี อ
ข้อ D dog เป็น active หรือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้อ A ข้อ
passive voice ครับ
A ข้อ A
เป็น active หรือ passive voice ข้อนี้เป็น active ใช่ไหมครับประธานทำเองถูกไหมครับ
อ๋อ active ก็เอากูถูก
เพราะ passive ต้องเป็น be บวกช่องที่3นะครับอย่างนี้นะครับ
สี่
เพราะฉะนั้นมีคำว่า by แสดงว่าเป็น active หรือ passive ครับ
แพทแพท
passive voice ก็ต้องตอบข้อ
A
A นะครับข้อนี้เป็น active เหมือนกันกับข้อนี้นะครับ
เออฟีฟ่า
ตัวนี้ถูกนะครับโอเคครับ
ก็มันมีแอดกูก็ไม่รู้นี่
at ไม่ต้องมายุ่ง laugh at แปลว่าหัวเราะเยาะเฉยๆนะครับ
ลา
เน็ตครับเน็ตครับ
บ่าย
ครับ ข้อ A หรือเปล่า
ข้อ A นะครับของเน็ตนะครับฟีฟ่าเฉลยครับ
ข้อสี่
ข้อ C นะครับ ครับ ข้อ 4 นะครับ เหตุผลคืออะไรครับประธาน is am are บวกด้วยกริยาช่องที่3และช่องที่4นะครับได้2อันอันนี้ male มี by แสดงว่าทำเองหรือถูกกระทำครับ
ก็ท
ถูกกระท
ถูกกระทำ
ถูกกระทำเราตัดทิ้งนะฮะตัวนี้เป็นถูกกระทำได้นะครับตัวนี้เป็นทำเองตัดทิ้งตัวนี้ทำไม่ถูกนะครับเป็นช่องที่1ไม่มีในโครงสร้างเหลือ2อันนะครับเด็กก็วิเคราะห์ถูกในเบื้องต้น นะครับวิเคราะห์ถูกเบื้องต้นแต่มีคำว่า at this moment แปลว่าใน ขณะนี้
ำขณะนี้
ควรจะเป็น tense อะไรครับ
Present con
present con นะครับ present con ก็คือตัวนี้นะครับเน็ตครับนี่ฮะเป็น present con มี being บวกต้องที่3นะครับจึงจะถูกต้องนะครับโอเคนะฮะ ไม่ตรงกันนะครับเด็กก็จะสอบได้ไม่เท่ากันนะครับคราวนี้ ข้อ113ครับโอปอ
ทำไมผมคิดว่านะ
คิดทำไม
ก็
ำคิด
ไม่ผมกำลังรู้สึกสับสน
ว่า
ครับ
ผมว่าน่าจะเป็น ข้อดีอะ
ข้อ D dog นะครับ
ครับเนี่ยโอเค
ข้อ D dog นะอ้าวคุณธีระคุณอามเฉลยหน่อยสิครับ
เฉลยเลยกูผิดไปแล้ว
ผมว่าข้อเอว
ผมสับสน
ข้อ A นะครับ
ผมสับสน
บอกว่า A วิเคราะห์นะครับหนึ่งประธานเป็นพหูพจน์ถูกไหมครับ
ถูกครับ
ตัด
ครับ
ข้อนี้ทิ้งนะครับข้อนี้ก็เด็กก็โอเคนะครับถ้าเด็กมาตอบข้อ C เนี่ยหนักใจเลยนะฮะแสดงว่าวิเคราะห์ยังไม่เป็นแต่นี้ถือว่าวิเคราะห์พอใช้ได้นะครับ To take our client out dinner tonight tonight นี่มาถึงหรือยังครับ
ยังครับ
ยังนะครับเราควรจะทำเองหรือถูกกระทำครับนี่แปลว่าแขกเรือ
ทำเอง
ทำเองนะครับ
ทำเองครับ
เพราะฉะนั้นทำเองมันก็ต้องมี ing อยู่ด้วยถูกไหมครับ
ครับ
ไม่รู้ครับ
นะฮะ
เหรอวะ
ไม่รู้ครับ
มันต้องมีทำเองมันต้องไม่มีมันต้องมี ing เพราะว่า กำลังไป ก็เหลือ2ข้อ B กับ D
ครับ
is am are บวกด้วยอะไรนะครับบวกด้วยช่องที่
สี่
4ได้นะครับ being เป็นช่องที่4 being ก็คือ be being ก็คือ be หลัง being จะบวกด้วยช่องที่3ก็ได้เป็น passive ช่องที่4ก็ได้เป็น active ตัวนี้เป็นช่องที่
หนึ่ง
1ครับใช้ไม่ได้เลยนะฮะตัวนี้ครับผิดตรงนี้ปลายนี่นะจึงเหลือคำตอบข้อนี้นะครับเด็กผิดทั้งสองคนนะ
โอ้โห
<laughs> หยุดกินได้แล้วเนี่ยผิดเห็นไหมนะ
หิว
ยังทำเย็นใจเฉยกินสบายไม่ถูกนะอย่างนี้
หิวข้าว
ไม่นะอาม
ข้อที่1 ครับน่าจะโอเคครับ
ไหน
ไปคอปเตอร์ครับ
ผมตอบข้อดีครับ
ครับคอปเตอร์ตอบข้อ D dog นะครับอาร์มเฉลยครับ
ห้าม
อืม
สับไหล
<laughs> อ้าวนี่ก็อาจจะซวยทั้งสองข้อด้วย <laughs> ตามไหมตามไหม
ตามเลยตามเลย
เอ้ยเดี๋ยวอาจารย์ แป๊บนึง
ผมไม่มั่นใจข้อ A
อ่า
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไม
กับข้อ D อ่ะมีสอง
ผม
อ่ะ
ข้ออะ
แก้ได้ไหมผมแก้ได้ไหมผมแก้ได้ไหม
มี A กับ D
แก้ได้อยู่แล้วคุณแก้ได้อยู่แล้ว
เออ
อ่า เอ้ย ข้อเอ้ยเดี๋ยวนะ Follow the doctor เฮ้ยข้อนี้มันเหลี่ยมซิก
อัน แน่
เอาสิเอาสิข้อนี้ยากที่สุดละมั้ง
กูไปเยี่ยวเหรอ
รู้อย่างเดียวว่าไม่น่าใช่ข้อ
<laughs>
B รู้แค่นี้
ไม่เปลี่ยนอาเฉลยไง
อ๋อข้อ A ครับผมขอเปลี่ยนไปข้อ A
ข
ขอเปลี่ยนไปข้อ A
องอาเปลี่ยนตามเขาไหมนี่
เปลี่ยนเปลี่ยน
เหลี่ยมซิกอาร์ม
ปรากฏว่าตอบข้อสี่
อาไม่มีความคิดของตัวเองเลยเหรอตรงนี้
เออ
เพราะผมคิดแค่ข้อ A กับข้อ D อ่ะผมรู้แค่เนี้ย
ข้ออะไรนะข้ออะไรนะ
A กับ D อ่ะรู้แค่เนี้ย
งั้นคนหนึ่งอยู่ดีแล้วกันนะครับให้คนสองต่างกันหน่อยแล้วกัน ประธานคือคำว่า patient patient แปลว่าอะไรครับ
ไป
ผู้ป่วย
ป่วย
คนไข้คนไข้คนป่วยเติม s เป็นพหูพจน์นะครับตัดข้อนี้ออกไปนะครับก็เหลือ3ข้อ A C D คนไข้ควรจะทำเองหรือถูกกระทำไม่รู้ต้องแปลข้อนี้ครับแปลสิครับคุณธีรพัฒน์ครับ
คนไข้จุดๆๆทำตามคำแนะนำของหมอ
ควรจะแปลว่า
ถูกบอกครับถูกบอก
ใช่ควรจะถูกบอกไม่ควรจะกำลังบอกให้ทำตามไปบอกใครล่ะควรจะเป็นข้อ A นะครับถูกบอกให้ ปฏิบัติตามคำสั่งของหมอคำแนะนำของหมอนะครับชุด
Easy.
นี้ดูภาพรวมแล้วเด็กยังได้คะแนนน้อยเข้าใจยังน้อยนะครับได้ประมาณสัก20เต็มร้อยอย่างนี้นะฮะ โดยรวมนะฮะวิเคราะห์ยังเงอะเงอะงะงะอยู่นะฮะชุดนี้นะครับยังไม่ค่อยแม่นอาทิตย์หน้าเป็น4 choice เป็น4 tense นะครับ เป็น4 tense เด็กจะได้ทำข้อสอบมากขึ้นเรื่อยๆนี่คือข้อสอบของ TOEIC TOEFL เด็กต้องเรียนข้ามพวกพ้องไปเลยนะครับจึงจะได้เราไปทิ้งท้ายสุดท้ายนะครับจะเลิกเร็วหรือช้าอยู่ที่ตรงนี้ครับท่านทั้งหลายครับนี่ครับ
ไม่นะ
โอ้ก็จะไปเอานมมากินไม่ได้กินแล้ววันนี้
อยู่ที่ตรงนี้ cap cap ครับ cap ครับ cap ครับท่านครับ
นานี่
สักครู่สักครู่ สักครู่นะครับเรา